พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สิไทยวิดีโอ
ตัวนี้ขายไปแล้วเหรอ
ตัว
โอ้ขออนุญาตถามได้ไหมคะพ่อขายไปเท่าไหร่ สามหมื่นแปดนะคะ โอ้ เมื่อกี้หัวสามหมื่นแปดใช่ปะ
ครับต้องห้องจบจบ
เอา
ครับ
ขายไปเรียบร้อย
ว่าพ่อมันมันมันลูกพ่อมันมันลูกไทยเนาะพ่อเขาเขาในลูกอยู่
ค่ะ เอาเอาพ่อเข้าไปดูใช่ไหมเอ้ยขอบคุณ
ครับครับพ่อเปิดบ้างนี้ได้ลูก
<laughs> หนูไม่ได้มานานมากแล้วเพิ่งมาสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าติดเรียนด้วยค่ะ
ลงยูทูบแล้วลูกเนาะ
ค่ะเดี๋ยว
ยัง ยังติดผมลูก
อ๋ออะไรติดไม่รู้ ออกยัง
ออกแล้วลูกออกแล้ว
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้พ่อขายไปหมดแล้วเหรอ โอ้ขายไปหมด
มาสองตัวครับ
อ๋อเอาตัวมาตัวเมียหรือตัวผู้
เอาตัวเมีย
ตัวเมียใช่ไหมราคาเป็นยังไงบ้างคะพ่อวันนี้
ขายราคาสามหมื่นห้าพัน
สองตัวสามหมื่นห้าพันใช่ไหมคะหรือว่าตัวตัวละ
ไม่ใช่เลย ตัวตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อ
ตัวผู้พ่อขายสองหมื่นสี่พัน
ตัวผู้พ่อขายสองหมื่นสี่พันตัวเมียขายไปสามหมื่นเท่าไหร่นะคะ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันโอ้ราคาก็ถือว่าขยับขึ้นมากว่าเดิมเมื่อกว่าที่ที่แล้วนิดนึงเนาะ
ครับครับ ขายก็ก็ตะกี้ลูก
ค่ะอืมดีดีใจด้วยค่ะพ่อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อะไรคือมาบอกผู้สาวอย่างงี้
สวัสดีค่ะ
บอกกับเพิ่นมันท่วงเพิ่นหรอ
เอามากี่ตัวมาสองตัวเหรอคะพี่
ครับสิบกว่าตัว
โอ้สิบกว่าตัวขายไปบ้างแล้ว
ครับผมเหลือสองตัวแล้วครับ
โอ้ สองตัวนี้ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
สี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นกว่า
สองตัวนี้สี่หมื่นกว่า ควายตัวผู้ทั้งสองตัวนะคะ สี่หมื่นกว่าต่อรองได้นะพี่เนาะ
ครับผมครับผมครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ผมไม่มีเบอร์โทรครับนี่มีแต่เบอร์โทรคนนี้ครับเนี่ย
<laughs> มาจากที่ไหนคะพี่
ซัมสูงครับ
ซัมสูงอ่าขอบคุณมากค่ะขอให้โชคดีนะคะ
สวยว่าจะโดนแล้ว สวยว่าจะโดนแล้ว
ใช่ใช่ <laughs>
เอาแม่มันก็โตเป็นโตอยู่นี่แหละที่แม่ตาย
วันนี้ก็ชาวเวียดนามเยอะนะคะมีมีพ่อค้ามาซื้อเยอะทางปทุมด้วยนะคะแล้วก็ทางเหนือก็ก็มีมา เหมือนกัน สวัสดีค่ะ
ยังไม่ให้ดูเลยครับ ยังไม่เห็นน้องต้นเลย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปซื้อให้นะ ซื้อให้เจ้านะ
วันนี้ได้กี่วันนี้ได้กี่ตัวแล้วคะพี่
ไม่เยอะครับสิบสิบตัว
อ๋อประมาณสิบ
มาซื้อแค่สิบเจ็ดสิบแปดตัว
อืมค่ะค่ะ
ไม่ได้พี่
สวัสดีค่ะพี่ค่ะเอามากี่ตัวคะวันนี้ สองตัวตัวนี้เท่าไหร่คะ ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่นะคะ ห้าหมื่นห้าตัวผู้นะคะอ้วนๆเลยค่ะห้าหมื่นห้า
โอ้ย
ขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กล้องหน่อยแม่
อาชาวเวียดนามชื่ออะไรคะพี่
ชื่อลิ
ชื่อลิพี่พี่ชื่อลิหรือเขาชื่อ ชื่อลิแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอย
ชื่อต้อย
จอยจอยจอย
ชื่อตอยค่ะ
กันโต้ กันโต้
บอกตักโต๊ะ
น้อย
ชื่อลิชื่อลิ
พี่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 ซื้อควายแบบไหนซื้อแบบตัวอ้วนๆใหญ่ๆไหมคะหรือว่าซื้อ
ควายเหนือ แม่ราคาถึก
ซื้อแม่พันธุ์
แม่แม่
แม่หมัน
แม่สาว
อ่าเวียดนาม เอามาคุยด้วยนะคะน่ารักมากค่ะ
สำหรับรถที่อยู่มุมเลี้ยวฝั่งตะวันออกนะคะ รถที่จอดขวางอยู่มุมเลี้ยวฝั่งตะวันออกนะคะขยับด้วยนะคะ รถใหญ่เลี้ยวยากนะคะขยับด้วย
อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ร้อนแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ ก็ อันนี้ควายเพิ่งมานะคะ เอามาเต็มรถเลยค่ะ พ่อขา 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 พ่อขาตัวนี้ขายไปเรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ โอ้ขายไปเท่าไหร่คะพ่อ สองหมื่นกว่านะคะ
ก็บาทเลย
อันนี้ค่ะ
เขาโตเขาเลย
กำลังต่อรองกันอยู่นะคะ
พี่นาเอาเงินเด้อ
อ่า
พี่นาเอาเงินเด้อ
พี่นาเอาเงินเดี๋ยวโอเคเอาไปรถ
น้ำเพิ่นนี่
<laughs>
มาลงกันมาจับกันมัน
สวัสดีค่ะ
ไม่เช้าห่างครับยาย เกยจะเกยดิ โอ้ ดอกเต้